โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนกันยายนปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน มันตาที่จะควบคุมมายาได้คือมันมนบาป คุณสมบัติพิเศษทั้งหมดถูกหลอมไว้ในมันตานี้ มันตรานี้จะทำให้ลูกบริสุทธิ์ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรคือวิธีการอันดับหนึ่งของความปลอดภัยสำหรับดวงญาณและเป็นอย่างไร คำตอบการแสวงบุญแห่งการจดจำเป็นวิธีการแห่งความปลอดภัยอันดับหนึ่ง เพราะโดยการมีการจดจำนี้ที่อุปนิสัยของลูกจะถูกปรับปรุง และลูกนั้นจะพิชิตมายาได้ โดยการจดจำ อวัยวะที่ไม่บริสุทธิ์อวัยวะทางกายของลูกก็จะเริ่มเงียบลง โดยการมีการจดจำที่ลูกจะได้รับพลัง จะต้องมีพลังของการจดจำในดาบของความรู้ โดยการมีการจดจำเท่านั้นที่ลูกนั้นจะกลับมาอ่อนหวานและสาโทปทานและไม่ขุ่นมัวกับใคร เพราะฉะนั้นอย่าได้อ่อนแอในการแสวงบุญแห่งการจดจำ ถามตัวลูกเองซิว่าลูกนั้นอยู่ในการจดจำได้มากเท่าไหร่ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรก ให้สร้างบรรยากาศที่อ่อนหวานเช่นนั้นที่ไม่มีใครสามารถขุ่นมัวได้ จงเพียรพยายามที่จะมาเป็นผู้ที่ปราศจากร่างเหมือนกับพ่อ จงทำธรรมชาติของลูกให้อ่อนหวาน และอวัยวะทางกายของลูกก็จะเงียบลงด้วยพลังของการจดจำ จุดที่สองให้คงความซาบซึ้ง ในการที่ อยู่ในยุคบรรจบพบกันของลูกเดี๋ยวนี้และไม่ใช่อยู่ในยุคเหล็ก พ่อนั้นกำลังสอนลูกเพื่อที่จะทำให้ลูกๆเป็นนายของโลกใหม่ ให้จบสิ้นความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดนี้ พรของบัพดา ขอให้ลูกนั้นจงแสดงการกระทำที่สูงส่งเป็นคามาโยคี โดยการคงนั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะของลูกและบัลลังก์หัวใจ ในเวลานี้ลูกแต่ละคนนั้นได้รับสองบัลลังก์หนึ่งนั้นคือบัลลังก์อันเป็นอมตะของลูกและอีกอันก็คือบัลลังก์หัวใจ อย่างไรก็ตาม อาณาจักรนั้นจะเป็นของผู้ที่สามารถนั่งอยู่ในบัลลังก์ของเขาเท่านั้น เมื่อลูกแต่ละคนนั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะ ลูกมีสิทธิ์ในอำนาจปกครองตัวเอง ต่อมาเพราะว่าลูกนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของพ่อ ลูกมีสิทธิ์ในมรดกของพ่อ ซึ่งโชคอาณาจักรทั้งหมดจะรวมอยู่ในนี้ คามาโยคีก็หมายถึงคนผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ทั้งสอง ทุกการกระทำของดวงญาณที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เช่นนั้น สูงส่งเพราะ อวัยวะทางกายของเขาและการสัมผัสทั้งหมดของเขาทำงานภายใต้กฎและระเบียบ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่คงนั่งอยู่บนที่นั่งของความเคารพในตัวเองได้ตลอดเวลา คือผู้ที่มีคุณธรรมและยิ่งใหญ่ อัจฉะ โอมชานติ